ท่านผู้ชมคะการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศที่ดีขึ้นการเดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เพิ่มมากขึ้นทำให้การใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะคุณวัฒนพงษ์คุโรวาทผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.คาดการภาพรวมการใช้พลังงานปี 2566 ว่าจะเพิ่มขึ้น 2.8% อยู่ที่ระดับ 2,047 พันบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันการใช้ก๊าซธรรมชาติเพิ่มขึ้น 1.8% และถ่านหินลิกไนต์จะเพิ่มขึ้น 0.7% การใช้ไฟฟ้าพลังน้ำและไฟฟ้านำเข้าจะเพิ่มขึ้น 4.4% การใช้น้ำมันจะเพิ่มขึ้น 4.6% โดยเฉพาะน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์และน้ำมันเครื่องบินจากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยว
ปี 66 เนี่ยถ้ามองในแง่ของภาพรวมเนี่ยการใช้พลังงานโดยภาพรวมน่าจะเพิ่มขึ้น เพราะว่าเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยหลังจากโควิดคลี่คลายแล้วเนี่ยก็กลับมานะครับก็ดูตัวอย่างง่ายๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นก็คือเรื่องของการใช้ไฟฟ้าของประเทศนะฮะก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเรื่องของพีคเนี่ยนะครับประมาณสัก 33,000 เมกะวัตต์ก็กลับมาสูงกว่าช่วงที่ยังไม่เกิดโควิด แล้วก็ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ 27 มีนาเนี่ยพีคนะครับก็เริ่มขึ้นและเริ่มไต่ขึ้นนะครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ประกอบกับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มมากขึ้น โดยภาพรวมแล้วการใช้พลังงานน่าจะเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วครับ
หน้าร้อนแบบนี้เนี่ยเขาเข้าเมษากระแสไฟฟ้าก็จะใช้มากขึ้น ความมั่นใจที่จะมีกระแสไฟฟ้าเพียงพอหรือว่าพีคแล้วไม่มีปัญหาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เบื้องต้นตอนนี้คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเรื่องของเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับถ้ามองเรื่องของพลังงานแก๊สนะครับที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับแก๊สจากอ่าวไทยก็จะเพิ่มมากขึ้นครับจากข้อมูลกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ที่เราวันนี้ยังมีการนำเข้าเรื่อง LNG เนี่ยคิดว่าทางปตท.เองนะครับก็เตรียมเชื้อเพลิงตรงนี้ได้เพียงพอนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็มี terminal 2นะครับที่หนองแฟบขึ้นมาแล้วนะครับในภาพรวมแล้วเนี่ยสถานการณ์ราคาพลังงานในตลาดโลกเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นนะครับตัวราคา LNG ที่เป็น spot เนี่ยราคาก็อยู่ใน range ประมาณ 12-13 เหรียญนะครับต่อล้าน BTU ก็ถือว่าราคากลับสู่ภาวะปกติแล้ว ปีนี้เนี่ยนะครับถ้า peak ของระบบ 3 การไฟฟ้าเนี่ยนะครับปีที่แล้วประมาณ 33,000 นะครับปีนี้เนี่ยเราคาดว่าจะเพิ่มขึ้นถึงประมาณ 34,000 เมกะวัตต์ก็คือเพิ่มเกือบ 1,000 เมกะวัตต์ ซึ่งเราคิดว่าไม่น่ามีประเด็นนะครับน่าจะสามารถรองรับได้
ส่วนสถานการณ์ราคาพลังงานนะคะก็คาดว่าราคาน้ำมันดิบดูไบในปีนี้จะอยู่ที่ 80-90 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลและคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทจะอยู่ที่ 32.2 ถึง 33.2 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ